แม่ดอนก็เคยสอนอยู่นี่ว่า อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัว ว่าแต่ไอ้เงินสองร้อยล้านกีบ ที่หามากับผัว ทำไมไม่กล้าแบ่งผัวเก่าสักบาท สลึงเดียวก็ไม่แบ่ง เขาขอแค่สิบล้าน ก็ไม่ให้ ทอแหละมากๆค่ะ แม่สอนว่า อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่รู้สึกว่าตอนนี้ใครบางคน จะเห็นแก่ตัวมากๆ อยากรู้จังว่าตอนนี้เหลือถึงล้านไหม เงินสดเหลือน้อย ส่วนมากจะเป็นทรัพย์สิน บ้านและที่ดิน หรือว่าถูกสูบไปหมดแล้วล่ะ จะเหลือไหม ผัวเด็กอ้อนนิดอ้อนหน่อย พร้อมเปย์ตลอด เด็กน้อยข้างบ้าน สูบหรือผาน ไปเกือบจะหมดแล้วล่ะค่ะ สูบจนเหี่ยวจนแห้ง ไปทำศัลยกรรมมา บอกว่าจะหน้าเด็ก หน้าเด้งขึ้น พอหน้าเข้าที่ ก็เหี่ยวเหมือนเดิม ไม่น่าไปทำเลยนะ สมัยรักองค์กร รักองค์กร องค์กรรอบข้างกินดีอยู่ดีอ้วนเหมือนช้างตกมัน แต่ละคน มองดูเอา พวกเรากำเห็นได้ชาตินี้แหละ จริงๆไม่ต้องหล่อชาติหน้า ในหลักเงิน เขามีตกต่ำกันลงไปเรื่อยๆ หามาด้วยกัน แต่ตอนใช้ได้ใช้คนเดียว ใช้กับครอบครัวแมงดาทั้งโคตร กรรมตามสนองตลอดเวลา ไม่ใช่เงินตัวเอง เดี๋ยวก็ต้องมีคนผ่านอยู่ดี บทแม่กลับมาอีกแล้ว สงสารเนาะ แม่ไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักที ต้องกลับมาสอนลูกตลอดเวลา เพราะลูกไม่สามารถลืมแม่ได้ ยังต้องให้แม่กลับมาสอน ถึงแม่จะตายไปแล้ว ก็ต้องปลุกแม่ขึ้นมาสอนค่ะ เรื่องนี้ให้แม่ไปไหนไม่ได้เลย เพราะถ้าวันไหน เจอด่ามาถล่มเข้ามา นางก็จะพร้อมที่ เรียกร้องหาแม่ได้ทันที แม่จ๋า แม่จ๋า คงลืมหมดแล้ว ตอนแม่ป่วย ว่าใครเป็นคนพาแม่ไปรักษาโรงพยาบาลดีๆ ใครเคียงข้างจนมีทุกอย่าง ใครพาไปเที่ยวต่างประเทศ ซื้อของแบรนด์เนมให้ พาหาเงินในช่วงยุคโควิด ทำกลุ่มปิดขึ้นมา ทำนั่นทำนี่จนรวย ถ้าไม่มีผู้ชายคนนั้น ทุกวันชีวิตจะดีแบบนี้ไหม เพอเพอ ลมจมตั้งแต่โควิดแล้ว นี่แหละชีวิตมีขึ้นมีลง อย่าหลงตัวเองนะสาว เวรกรรมมันกำลังทำงาน ผู้ชายคนหนึ่ง เดินออกมาไม่มีอะไรเลย จนวันนี้เขาแซงหน้าไปหมดแล้ว อย่างมั่นหน้าได้อีกว่าตัวเองเป็นหมอลำอันดับหนึ่ง เฮ้อ สภาพ ผู้ชายมาเกาะเขานะ เอฟ ซี เขากล่าว ถ้าไม่ได้เมียคนนี้ ป่านนี้ไปตำส้มตำอยู่ไหนแล้ว แต่ลืมคิดไปหรือเปล่าว่า ถ้าเขาไม่ได้เมียคนนี้ เขาอาจมีเยอะกว่านี้ก็ได้ ตอนพิมพ์ไม่เขินบ้างเลยเหรอจ๊ะ คนพวกนี้ตัวเองทำเอี้ยอะไร มองไม่เคยเห็น ขนาดผัวเลี้ยงลูกทำให้ทุกอย่าง มันยังพูดมาได้ ผัวปล่อยให้เลี้ยงลูกอยู่สามคน แม่ลูก ผัวไม่เคยสนใจ มันยังกล้าพูด ถ้าคนมีสมอง ผัวทำให้ขนาดนี้ ยกไว้บนหิ้งจ้า หาได้ที่ไหน ผัวดีทำให้ทุกอย่าง หาเงินก็เก่ง เลี้ยงลูก ดูแลลูก ป้อนข้าวป้อนน้ำ อาบน้ำให้ลูก ดูแลลูกได้ทุกอย่าง แบ่งเบาภาระเมียทุกอย่าง หาเงินหางานให้กับวง ดูแลคนในวง ก่อนนี้ที่อดีตผัวยังอยู่ ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดสะอ้าน เข้าตรวจห้องพักทุกเดือน มาตอนนี้แหลกเหลวและเละมาก ไม่มีอะไรที่ดูดีเลยในวงของนาง นางเคยอายที่ไหนล่ะ หน้าได้ขนาดนั้น หลายอย่างอายซะด้วย แม่สอนแค่ว่า อย่าเห็นแก่ตัว แต่แม่ลืมสอนว่า อย่าเห็นแก่ได้ อย่าอยากได้คนอื่น ของคนอื่น อย่าไปเอา อันนี้จริงมากเลยนะ ตามสนองจริงๆ แม่สอนลูกดี แต่ลูกจะทำได้ไหมแค่นั้น แต่ไม่ทันแล้ว มันทำลงไปแล้ว ขนาดผัวที่ดีกับนาง ที่เป็นพ่อของลูก นางยังบอกเป็นกระเทย พร้อมจะทิ้งผัวตลอดเวลา คำสอนของแม่ มันจะไปใช้อะไรได้ แม่น่ะสอนลูกดีนะ คอยบอกคอยเตือนลูกตลอด แต่อย่างว่าล่ะ ลูกไม่เอาคำแม่มาใส่สมอง ตั้งแต่ตอนผูกแขนแล้ว แม่บอกว่าให้มีแค่คนนี้ ให้หยุดให้พอ แต่ก็ไม่จำ ตอนนั้นก็มาถึงคิดถึงแม่ แต่ตอนแม่อยู่แม่สอนทำไมไม่จำ ไม่ทำตาม จนเป็นสาว ที่เขาเลื่องลือกันว่า มีผัวเยอะ พอมีผัว แม่ดีใจ จะให้หยุดแค่นั้น คนนี้พอแล้ว แม่ก็สอน แต่มันหยุดไม่ได้จริงๆ ความคันมันไม่เคยปรานีใคร มันต้องไปต่อเรื่อยๆ อย่าด่ามันเยอะ แค่นี้มันก็คงคิดเยอะแล้ว ไม่รู้จะหาเงินที่ไหน มาให้เด็กใช้ เนาะ เรื่องนี้ไม่มีปีปากเลย แม้แต่คำเดียว แต่ก็เรื่องคนอื่น โคตรเฟี้ยว แต่พอเรื่องนี้หมดสวนสัตว์ ก็ไม่มีใครกล้าพูดเลยนะ สวนสัตว์มีแต่ตัวเฮ่ หน้าเฟซแต่ละวันมีแต่คำคม ไม่เห็นมีผลงานเลย โพสต์แรกคิดถึงลูก โพสต์ที่สองคิดถึงคำสอนแม่ วันนี้ป้าข้างบ้านค่อยๆเปลี่ยนเป็นสี บอกว่าคิดถึงแม่คิดถึงลูก หรือตอนนี้นางคิดว่าตัวเองกำลังแบกเยอะเกินไป แบกครอบครัวผัว แบกวง แบกลูกน้อง แบกครอบครัวตัวเอง ช่างเป็นอะไรที่เวรกรรมจริงๆ มันมาในรูปแบบผัว คอยดูนะ ไม่นาน ฟันธง เลิกกัน เวรจากสิ่งที่ทำ ทั้งไล่ฟ้องคนไปทั่ว หาแต่ศัตรูใหม่ ปากก็ดอก เพื่อนในวงการก็ไม่มี ใครคบเพราะการกระทำของนาง คนหน้าด้านแบบนาง จะทำอะไรไม่อายหรอก ดูแต่ละเรื่องที่นางทำสิ นางเน้นแต่เรื่องใต้สะดือ ถ้านางรักลูกจริง นางจะไม่รีบหาผัวใหม่เร็วขนาดนี้ คนเราจะเป็นยังไง ถึงไม่แบ่งเงินให้อีกฝ่ายที่หามาได้ด้วยกันสักบาท มันใจดำเกินไปไหม พ่อแม่สอนลูกมาดีอยู่ แต่ความเห็นแก่ตัวมันอยู่ที่สอดอและคำสอน พาความดี ความคิด คำสอนพ่อแม่มันดีอยู่แล้ว แต่เงินมันไม่เข้าใครออกใคร และความเห็นแก่ตัว มีค่ากับเงินสองร้อยล้าน คำสอนของแม่มันไม่มีค่า เท่ากับอายัดเงินอดีตผัว นางคิดได้แค่นี้แหละ เวรกรรมมันก็เลยไล่ตามทันไงล่ะ